จากไปทำธุระที่บ้านอ๋อไปชนบุรีห้าขวดกินเยอะแยะเลยนะคะอยู่อยู่แถบชายทะเลเนี่ยของกินเยอะอสกบ,บำรุงนะคะคุณสมคิดบอกว่าสวัสดีทักทายทั้งห้าท่านนะคะ ขอบคุณคุณนันทวันนะคะยังอยู่ใช่ไหมคะคุณนันทวันนะคะขอบคุณมากนะคะบอ,อกว่าสวัสดีพี่สิริวันนะคะสวัสดีคะ่ะคุณคุณเจริญชัยทองอาบนะคะเป็นคนเฝ้าบ้านเออยกันเพลินมากเลยสาชั่วโมงนะ่ะ ลืมกินข้าวเลยเข้ามาในวันนี้นะคะน่าจะน่าจะใช่ต้องเดินทางตลอดนะช่วงนี้นะคะหยุดไม่ได้นะคะหยุดไม่ได้นะคะแต่ของวันเนี่ยก็ไม่ได้ไป คุณสุนารีตอนเที่งหนูก็ไปซื้อต้อตมตําส้มคุณพ,พรพเพินนะคะนะคะคุณพ,พรพเพินก็เกี่ยวข้าวเสร็จไหมคะวันนี้คุณพรน,นะคะปล่อยทิ้งบ้านไว้เลยนะคะวันก็วันนั้นวันนั้นวัน,น,นก็ไม่มีงแจล็อกบ้านมันก็ปล่อยนะคะปล่อยทิ้งไว้นะ ถ,ถ้ามันไม่ได้ทักออแม่นกหรือว่าใครๆนะขอโทษด้วยนะเพราะว่าวันก็ไม่เห็นนะคะบ้านคุณนันทวัฒน์ก็ไม่ได้ไปในช่วงนี้คุณทวีสายคาดกำลังรับชมนะคะก็ขอบ ก็มันบ่นอยค่ะป,ป็นหลังป,ปินรั้วเลยนะคะปินรัว้วอยากไปจริงๆนะอยู่นชนบุรีเนี่ยไปซื้อปลาไปแบบว่ายังอยู่นะคะคุณนันทวานนะคะขอบคุณทุกท่านเลย ได้กินเยอะที่สำคัญคือเวลา,านะตํานึงตํานะวันนี้ก็น่าจะได้ไปเที่ยวบ้านกนกชงกนกกรนก,ก่อน,อนวันนี้ก็ได้ขอบคุณนะั่น้องนะขอบคุณสุนารีมากๆเลยนะคะน้องนัน้นเดี๋ยวพี่ไปดู ก็อาจจะมาเลดนิดนึงนะคะก็ขอสวัสดีนะคะทุกๆเพื่อนหลายหลังเท่าไหร่นะครับมันก็ทางตอรี่มันก็ขึ้นอย่างขึ้นไม่ได้ตอนนี้นะคะหลังบ้านมันก็เข้าไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้เนะะี่ยมันก็จะแบบเห็นแบนก็เลยว่าบางครั้งก็นั่งคุยจนแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ทันนับที่ับมาส่งพลังใจพลังบวกให้นะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองนมนะคะสองนมนะคะวันนี้เพื่เกี้ยไปหิวนะก็ไปเลยเลยไปซื้อนมนมาขอบคุณนมากเลยนะคะคุณสุนารีสบายดีนะคะคุณครูแม่มก็พอไปบ้านก็ปลาเยอะปลาเยอะ ขอบคุณนะคะคุณทุรลีนะคะทานอร่อยมากเลยวันนี้นะค,ะคุณบนสอนหัตถกิจนะคะสวัสดีครับมาส่งกำลังใจให้ครับขอบคุณนะคะคุณบนสอนขอบคุณมากๆนะคะคุณเดี๋ยวทานข้าวหรือย,ยังคะน้องแมวเสียงดังมากเลยวันวันมีผ่านกันไวๆนะคะแล้วก็ หนึ่งหนึ่งเอ่อหนึ่งชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีนะคะเหลืออีกหกนาทีนะคะเอ่อส่วนเนี่ยยังว่าเออจะหาน้ำนะคะหาน้ำที่เป็นเป็นแก้วธรรมดานะคะเพราะว่า เวลามันไปไหนไปไปบ้านน่ะคือเวลาถ้าออกจากบ้านเนี่ยมันจะคิดเลยว่ามันจะต้องไปที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยจะได้มองเสียหลยเวลาอะไรแล้วก็คลิปปังเลยนะคะเก่งค่ะนอนไวนะคะค่ะ เขาเขาจะจำได้หมดนะพี่วันก็อยู่สุราธานีนะคะแล้วปัจจุบันก็มาอยู่นะคะอร่อยนะคะกินข้าวร้อนๆนะคะเออนะอร่อยเย็นเลยกลางวันกลางคืนเลยไม่ได้ไลย วันไม่ได้ตอบคอมเมนต์คะะไม่ได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเ,เลยนะคะก็ถึงกลายเป็นว่าวันตามหมาเพื่อนไม่เจอกัน,นะะก็เพราะอย่างนี้นะก็คลิปปังเลยนะคะเกคุณพรศุขบำรุงนะคะสวัสดีครับมาส่งกำลังใจครับสวัสดีค่ะคุณพรศุกบำรุงนะคะ งานก็ต <|so|>? ้องเอาก่อนนะคทำบุญเมื่อไหร่ก็ทำบุญได้นะใช่ไหมคะว่าเดี๋ยววันจะทานกาแฟสักแก้วหนึ่งนะคะแต่ว่าพอดีเมื่อตอนเช้าไม่ได้ทานข้าวนะคะก็เลยยั้งไว้ก่อน ียวหมูสับใช่แล้วค่ะนะคะมีไข่เจียวหมูสับเลยอร่อยอร่อยนะคะไข่เจียวหมูสับนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาให้กําลังใจวันวันนี้อ่มันจะเหมือนกับประมาณหกสิบวันแรกนะคะประมาณนั้นหรือเปล่าคะลดลดเพิ่มเพิ่มอยู่นั่นแหละเอ่อวันวันข้บวันศานะคะไปทำคนที่ไหนคะ ไปทำความสะอาดนี่แหละค่ะนอนไปนอนค้างที่โน,น่นออคุณสุนารีนะคะคุณสุนารีกองสมบัตินะคะบอกว่าพอดีพี่สมคิดบอกว่าหิวนะคะจะได้ทานครับไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะคุณสมคิดบอกว่าสว,ส,สวัสดีคุณพอดีค่ะคุณนาลีนะคะคุณสุนารีกองสมบัตินะคะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณสุนนั่งสองชั่วโมงก็นานนะคะแล้วก็เพื่อนเพื่อนคุยเตอร์ด้วยกันนะคะวันนี้วันก็มาพบเพื่อนนะคะเวลาหกโมงคุณมนสอนยังอยู่ไหมคะคุณมนสอนนะคะก็ทานข้าวกันแล้วยังคะคุณพรสุกบำลรุงก็สวัสดีครับ คุณสอนหัตถก,กิจนะคะก็บอกสวัสดีครับคุณพรสุขบำรุงนะคะอกองมองว่าคุณอย่างนั้นใบมันสนุกอะค่ะขอบคุณทุกตั้นเลยกขอบคุณทุกคนเลยนะที่เข้ามไม้กำลังแจกันค่ะไม่รวยเมื่อไรจะตกมาบางทีก็เดินเดินอยู่เนี่ยอ้าวตกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องมีงานเข้ามาเยอะเลยเพราะว่า